ของเฮาเนี่ยมันอยู่ในตัวเอง มันบ่ได้ไปสร้างความโมโห ความโกรธความบ่พอใจกับคนผู้นั้นผู้นี้สัตว์สิ่งของอื่นๆตัวภพมันเกิดเด้ ตอนที่เฮาคิดตอนเฮามีอารมณ์ ความรู้สึกที่บ่พอใจกับสัตว์สิ่งของผู้คนผู้นั้นผู้นี้สุดนั่นมันสร้างภพไปเด้นั่น ถ้าเฮาบ่ฮู้เมื่อเฮาบ่ฮู้จักซื่อๆถ้าเฮาบ่ได้มาฝึกมาหัดมาฟังมาตลอด ตายปั๊บมันก็ไปเลยเด้คือบางนั้นตายปั๊บนรกเลยเด้บางนั้นก็เลย แม่เพิ่นโทรมาให้หลวงพ่อเมตตาแน่โทรมาอยู่ สิไปเมตตาจังไดมันซอยกันบ่ได้มันอยู่ในนรกก็ได้ว่าไปจังซี่ หลวงพ่อนี่จังว่าตรงๆโลดนะ <laughs> ก็มันเมาเหล้าดอกจิตของมันตอนนั้นก็มันสูญพร้อมดอก ก็เลยบอกไปจังซั่น
จ้ะ
ก็อีหลีนั่นล่ะเนาะ ก็เว้าจริงเนาะจังบ่ได้คิดคำใหม่มาเว้า
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวมาถามได้ว่าผู้นั้นไปหันไปนี่แล้ว ตอบออกไปพวกเจ้าสิรับได้บ่เนาะ ถามผู้นั้นไปหาผู้นี้ไปไสนี่ อันนี้บ่ดีเฮาก็บ่เว้าแต่ว่าพวก ไปสวรรค์แล้วตัวจังเว้า <laughs> เราก็เบิ่งพฤติกรรมของพ่อแม่เจ้าของเอาเองเป็นด้วย เป็นคนมีจิตใจดีจิตใจงามเป็นคนมักช่วยเหลือคนเป็นคนเขาวัดฟังธรรมอยู่จังซี่ครับ บัดนี้เขาว่าเอาพ่อแม่พวกเจ้าไปสวรรค์เด้อมันก็เข้ากันกับพฤติกรรมพ่อแม่เขาด้วยครับ แต่หาลางคนก็มาพ่อแม่ก็ไปวัดอยู่ เด้ ไปตลอด แต่ยามเมื่อเดินหาบบ้าหลายก็เก่าหั่นน่ะแต่มันก็เสื่องเอานั่นเอานี่เฮาก็บอกว่า แม่ผู้ขายอยู่ไสอยู่นรก มันก็สูนขึ้นใส่เฮาตัวบัดนี้
อืม
ธรรมดาแหละเนาะเพิ่นก็เข้าข้างกันเองอยู่แล้ว
<chuckles>
แต่ก็บ่รู้จักจิตใจ สูนใส่ละบาดเครียด เฮ้ยบ่แม่นดอกผมดอกจังไดไปวัดละ40ปีจนบ่ตายว่ะ เจ้าก็บาปไป40ปีจนบ่ตายแล้วเจ้าบ่แม่นไปล้างเจ้าไปเอา ไปคุ้มพระเฮ็ดจังซั่นจังถือเฮ็ดจังซี่จังถืออยู่หั่น ต้องเฮ็ดแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนี้ เข้ามาในวงพระเข้าไปเบียดเบียนรังแก ใส่เจ้าเล่ห์มันยา เอากว่าหมู่
อืม
เพิ่นสละแล้วแหละแต่ว่าในคนนั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> มันยังมี เนาะ ฝึกไว้แน่พวกเจ้าก็ดีฝึกอยู่กับตัวเองผู้ใดทรงฌานได้ตาย ตายแบบใดก็สร้างแต่มันทรงฌานได้แต่ละมื้อแต่ละมื้อแม่นเจ้าทรงตอนเช้านี่เจ้าจับลมหายใจจับอุณาโลมได้ตอนเช้า หลังจากทำงานเจ้าคิดไปกับการงาน เจ้าสิเจ้าตายตอนเที่ยงปึ๊บไปพรหมคือเก่าอยู่ ผลตัวนี้ตั้งเจตนาไว้แต่ตอนเช้าที่มันไป
จ้ะ
มันบ่ได้ไปสร้างภพสร้างอื่นเด้ คำว่าภพนี่มันอยู่กับเจ้าของเอง มันอยู่ในอุเบกขาหม่องมันลงมันแท้ๆเป็นว่าทรงพรหมวิหารไว้เด้อมั่ง ทรงฌานไว้เด้อมั่ง จับจุดหน้าลมหรืออยู่ในลมหายใจเด้อมั่ง ใดอันหนึ่งลมมั่งอันนี้มั่งเกิดมั่งบ่เกิดมั่งก็สร้างมันดอกแต่ว่าลมคือหลัก ลมเนียนๆนิ่งๆบ่คิดถึงสิ่งใดเลยแม้แต่ชั่วขณะเดียวนะ ก็นั่นแหละคุ้มละในเบิดมื้อ เฮ็ดได้ตอนเช้าหรือเฮ็ดได้ตอนกลางคืนมันสิก็สร้างมันสิคุ้มไว้ใน เวลาของมันเอง แต่คนเคยเฮ็ดได้แล้ว มันจะเฮ็ดตลอดดอก นึงแต่น้อยจะเอา เฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่งเฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่งมันสิคอยเชื่อมต่อ ว่าฝึกไว้แน่ พากันแล่นสร้างทบุญโดยการไปทานอันนี้หลายทานอันนี้ทานเงินสร้างศาลงศาลาเห็นบ่ ใจเจ้าของที่ได้หม่องมันตับแท้ๆความรู้สึกที่
จ้ะ
ยามนั่งยามคืนหลับไปเลยเลยครับ
ได้ อันนั้นมันเข้าอันนั้น มันตัดลับเลย
ครับแล้วบางเที่ยก็สิสะดุ้งตื่นยามหั้นว่าเออเจ้าของยังนั่งอยู่จั่งซี้นะครับ
แล้วมันระบายออกก็เป็นบางทีมันสะบัดมือตัว
ครับ
มันโป่งออกที่ก็มี บางทีแม่นนอนก็สั่น มือสะบัดปุ๊บหล่นก็มี
ครับ
เพราะว่าเขาเดินบ่เดินปัญญามันอัด พูดถึงว่า
ครับ
ความสงบมันเต็มที่ของมันมันต้องการระบายคำว่าระบายนี่คือต้องเดินปัญญาพร้อม
นอนไม่ไกลก็จังซี่เนี่ยเช่นจังหนึ่ง
มันก็ฟ้องปงเลยแหละ
ผมเอาจังซี่ก็มี
นี่พูดฟ้องไปฟาดใส่พื้นตัวหุ่มงาพุ่น
ลางมื้อก็ดูลมไปพุทโธไปก็หลับไปเลย <laughs>
แต่รับไปเลยในตอนนั้นก็
ต้นนี้ก็รับนะ
รับก็สร้าง อันว่าตั้งแต่เฮาต้นแรกเฮาเจตนาพุทโธพุทโธพุทโธแต่มันรับไปยามใด
จักหลับแต่ยามใด
ถ้ามันลอยตายตอนนั้นก็มีสุคติภพสวรรค์เป็นเบื้องต้น
สิสะดุ้งอีกเที่ยหนึ่งก็คือจะล้มนะครับถ้าจะสะดุ้ง
แต่มันเป็นจังซั่นดูๆแล้วนะ พิจารณานำพิจารณาคือหาความจริงใจของเอง ว่าตอนนี้เฮายึดมั่นถือมั่นหรือมีความยินดีพอใจหรือบ่พอใจกับสิ่งใด ไปจิตไปของค่ากับสิ่งใด
ครับ
ให้มันเห็นอนิจจังให้มันเห็นอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาก็ดับหมดนั่นแหละ โลกนี้เป็นแค่เครื่องผ่านเนาะบ่แม่นว่าสิมายึดเอาได้จังซี่นะ บ่แม่นว่าสิมาถือเอาเป็นจริงเป็นจังกับมัน คือเฮาเห็นคนทุกคนหากินไป ด้วยมันได้กระสันสุดท้ายก็ไปป่วยไปตายเนาะ
จ้ะ
เนี่ย เฮาถอดถอนออก เฮาสิคอยระงับอารมณ์ ความโกรธความโมโหความบ่พอใจเพราะเฮาสิเห็นเอ้าตายแมงบ่ทุกคนน่ะอิหยังกระดอกกระเดดอก
ครับ
แม่นสิออกมาแบบศูนย์ๆมันก็หักออกคะแนนหนึ่งอยู่หั่นนะ
ครับ
หักออกด้ามแต้มสองแต้มไปเรื่อยเด้
ครับ
เฮ็ดดูเข้าดูเข้าดูเข้า มันก็เลยเกิดว่าไปเก็บอันนั้นมาเป็นอารมณ์เกิด ว่าไปเก็บไอ้เหตุการณ์นั้นๆที่บ่ถูกใจมาเป็นอารมณ์
ครับ
มันก็เลย เรียกว่า เข้าอารมณ์มันเป็นกุศล กุศลธรรมะอกุศลธรรมะนี่สองอย่างนี้แล้วเข้าสู่อัพยากตาธรรมะมันก็เป็นกลางได้ทันที
ครับ
ที่พวกเฮาฟังอยู่พวกนี้ ทุกคนเกิดมานี่สั่งสมบาปกับบุญเท่านั้น แต่ว่าผู้ที่เข้าถึงความเป็นกลางคืออัพยากตามันมีอยู่บ่นอคำสอนเพิ่นเด้ แต่เฮาฟังบ่รู้เรื่องมันบ่มีผู้แปล เฮาก็ว่าเอ้า ขอบมุงปุงลงเนาะ ถามมาแล้ว ไปรับศีลเด้อเตรียมตัวฟังธรรมเด้อตั้งแต่บ่ทันได้ตายมันสิฟังจักเทื่ออยู่บ่ เนาะ แต่พูด
ปอกกะลงปอกๆเราพามาเราได้
หาแต่งผ้าขาวใส่หัวโลงไว้เด้อว่ากินว่านี่
จ้ะ
เนาะช่วยเอา
ได้กินว่านี่หลวงพ่อ
บ่แล้วมันจะไปได้กินมันทางไหน
บ่แม่นแนวปานใดเด้เนาะบ่
มันบ่ได้ถูกต้องเด้อนะ
มีแต่หมดแต่แมงวันละติ
นั่นแหละประเพณีของบางอย่างเฮาบ่รู้แจ้ง
ประเพณีพ่อแม่
จ้ะ
เพิ่นพาเฮ็ดซื่อๆ
มันก็เฮ็ดก็เฮ็ดไปนั่นแหละบ่ขัดกันมันจังแล้ว
จ้ะ
เฮ็ดก็เฮ็ดนะ
ผู้จะเฮ็ดก็สำบายใจเพื่อว่าหาข้าวให้กินแล้วตั้งแต่ ผู้หนึ่งนอนจนตายในโลกมันสิมากินได้เนาะ
โอ้ย มันบ่ได้มีผลหยังแล้วกับคนตายมันมีผลตอนเป็นอยู่ที่
จ้ะ
แต่ตอนที่มันสิเกิดภพเกิด ชาติที่เฮาได้คือความคิดกับความรู้สึกคืออารมณ์ความรู้สึกของเฮาพอใจกับบ่พอใจอยู่ดีมันสร้างไว้แต่ตอนบ่ทันได้ตายอยู่ดี สังเกตเบิ่งคนเฮาเคยสร้างกันมีอยู่แล้วมันคิดถึงเดี๋ยวนี้ก็สร้างศูนย์ขึ้นมาคือเก่านั่นปานปัจจุบันเลยเห็นบ่ล่ะ นี่แหละเอิ้นว่าภพนี่แหละมันศูนย์นึกๆเดี๋ยวนี้10 ปีแล้วเด้ ยังขัดขวางใจหมาดหมางใจกันคิดไปพอเลย โดนละ นั่นแหละภพเกิดแบบนั้น
แล้วก็
จึงบอกว่า เพิ่นก็ได้ว่าบ่ให้เอาอารมณ์ความรู้สึกไปยึดติดอยู่ในอดีตเรื่องสัญญาอารมณ์ คำว่าสัญญาแปลว่าความจำ ความรู้สึกที่ไม่พอใจ แม้น10 ปีผ่านไปก็สร้าง คิดถึงยามใดสูญขึ้นยามนั้นโลด เนาะ แม้น กับบุคคลที่เฮาฮักเป็นปู่ย่าตายายเฮาคือกัน สัญญาอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจ ไปคิดถึงใดคิดฮอดเพิ่นโลด คิดฮอดความดีเพิ่นเศร้าเด้ แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละละจึงบอกว่าละแบบใดละโดยลมหายใจ ความคิดคือคิดหาแนวทาง
ที่ นี่แหละความคิดผู้นี้ก็ว่าบ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แต่กี้เพิ่นตายก่อนโอ้เสียดายเนาะอยู่พ่อปานนั้น
บ่ต้องเสียดาย
<laughs> เสียดาย
บัดเฮาเลี้ยงโดยบุญก็ได้ เวลาใดขณะใดคู่ใดที่เฮาจับลมหายใจได้แม้เพียงนิดหนึ่งก็สร้างขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาข้าพเจ้านี่ บ่ต้องไปเสียดายดอกมันเศร้าหมอง
ใส่บาตรยามมื้อเช้าเฮาก็นั่นเอาบ่ค่ะ
อุทิศเลย อุทิศเลย
ค่ะ
บุญนี้จงถึงแด่เลยจะไปเว้ายาวจะไปอิมินาบุญญากเมนาอุปัชฌายาคุณุตรา บุญมันสิเกิดขึ้นในระหว่าง3 วินาทีในขณะที่เฮาจิตใจเฮาต้องถ้ากำลังยังงอกมานี่เฮาเตรียมเลย เห็นบ่
ค่ะยกใส่หัวไว้แล้วค่ะ
ยกไว้แล้วนี่ขอบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทำจงถึงแด่มารดาบิดาข้าพเจ้าพ่อตาส่วนมากหยอดของลงบาตรป๊อก บุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาข้าพเจ้ามันไปแล้ว
อืม
ส่วนสิถึงหรือบ่ถึงนั้น
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับกรรมของเพิ่น
ค่ะ
มันก็มีรับได้รับบ่ได้เด้บ่แม่นว่าสิได้ตลอด
ค่ะ
ถ้าเพิ่นอยู่ในนรกมันรับบ่ได้มันกรรมหนักคารุกรรม เปรตอสุรกายหรือเดรัจฉานกับอาหารเดรัจฉานมีต่างหาก จังซี่ถ้าเพิ่นไปเกิดแบบนั้นแต่ว่าถ้าเพิ่นนั้น เป็นเปรตในชนิดที่12พระราชทูตชีวิตเปรตรับเลยรับเลย
อืม
ดูเขาดูเขาดูเขาพ้นได้นะ เราต้องเป็นชนิดที่รับได้ ถ้าบุญกรรมฐานนี่ถึง ทุกอย่างเด้อ แม้นอยู่ในนรก คำว่าบุญกรรมฐานจิตสงบเย็นลงเนาะ
ค่ะ
เป็นอารมณ์เดียวแน่นิ่งโดยเอาอาการปิตินั่นแหละมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮาสงบ บุญนี้จึงถึงแด่ทันที ป่านนี้บ่แม่นรับเราขึ้นเลยทีเดียวสำหรับผู้หนัก สำหรับผู้เพิ่นหนักนะดูเข้าดูเข้าดูเข้า ก็คือวันเวลาสมมุติว่าเพิ่นสิติดอยู่100 ปีจังซี่ มื้อนี้เฮาอุทิศให้ได้ส่ำนี้บุญกรรมฐาน เหลือ99 98ลดลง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 ดูเข้าดูเข้า มันก็พ้นขึ้นมาได้เร็วกว่าที่บ่มีผู้ใดเข้าใจแนวมื้อนี้ มีแต่เข้าใจว่าเอาแนวมาทานให้มันสิถึง
ค่ะ
ทานสิถึงได้มีวันเดียว15 ค่ำเดือน 7พวกเจ้าจื้อไว้โลด
15 ค่ำเดือน 7
เป็นวันจุติจิตของพระพุทธเจ้าเฮาทุกพระองค์พระกกุพระโกนาพระกัสสปะพระโคตมะแม้กระทั่งพระศรีอริยะก็ต้องมือเดียวกัน วันจุติจิตบ่แม่นวันเกิดเคลื่อนจากเทพสันตุสิตลงมาสู่ครรภ์พระมารดา มันเป็น เรียกว่าดวงตาของโลกได้กำเนิดขึ้นแล้วหมายถึงธรรมะ
อันมื้อหลวงพ่อจัดงานนั่นบ่ค่ะ
แม่น
เอามื้อวันที่
นั่นแหละ
3หรือวันที่ 5
มันถึงวันที่3เมื่อปีเมื่อกี้มันเคลื่อนไปเรื่อยดอกวันที่นั่นนะแต่เฮามาจับเอาตรงที่ว่า15
เอา โอ้
15 ค่ำเดือน
ค่ำเดือน 7โลด
7
มันสิ เคลื่อนไปวันที่เท่าไรก็สร้างมันอัน
อืม
เอา
ของโบราณแท้มันเป็นเขาเอิ้นคำมันบ่ล่ะ
ครับ
วันที่1ที่2ที่3บ่ทันมีเด้ เดือนมกราคมกุมภามีนาบ่ทันมีเด้
ตะกี้มันเป็นคำแม่นบ่ค่ะ
มันมี
มันเป็นคำ
15ค่ำเดือน 7แล้วติ
15 ค่ำเดือน 7
เพิ่นจัดงานเมื่อวันที่ 3
แม้นมารดาบิดาสิตกนรกขุมใดก็สร้าง ของท่านสามารถพ้นขึ้นสู่สุคติภพได้7ชาติพร้อมบ่แม่นแค่ว่าชาติเดียวเด้
อืมครับ
บ่แม่นว่าบ่แม่นแต่ว่าเฮานับโลดนี่เฮานับ7 4 5 4 3 2 1ลงไปตั้งแต่พ่อแม่เฮาชาติปัจจุบันไล่ลงไปอีก7ชาติ ที่เคยมีมาอีก คุณพ้นขึ้นมา ในเมื่อนั้นพวกเจ้าสิรับความรู้สึกได้ดอก
อืม
พวกเจ้าสิรู้สึกอิ่มกูคือสิให้นี่กันว่าเด้มันเป็นทุกคนเอาโลดปากก็บ่ออก
อืมครับ
แต่ถ้าเฮาถามเพิ่นเฮ้ยพากันเว้าหยังไปหยังมันเว้าบ่ออก แต่ว่าเขาบ่รู้ตัวเองว่ามันคือหยังกูคือเป็นแนวนี้บ่รู้จัก เฮาต้องบอกว่าเวลาพ่อแม่เฮา ว่าจากกันไปนานๆไปกรุงเทพ20 ปีกลับคืนมาเราได้ของนั้นของนี้มาฝากพ่อฝากแม่ พ่อแม่นั่นน่ะบ่ได้ปลื้มนำของฝากหรอกแต่ว่าปลื้มในเห็นหน้าลูก พวกเจ้าดีใจบ่
อืม ตื้นตันใจดีใจแล้ว
มันตื้นตันใจดีใจบัดนี้คือจัง เฮาก็เอาอวยพรให้ลูกแม่นบ่มากอดกันมาลูบหัวมาอิหยังก็แล้วแต่แม่นบ่ แต่ว่าเขาเป็นโลกวิญญาณ เป็นโลกกายทิพย์ ทิพย์กับทิพย์มันสัมผัสกันได้ ตัวเฮาบ่รู้จักซ้ำว่าจิตมันสัมผัสรับ มันก็เลยเกิดความตื้นตันกระอึกกระอัก สิให้ บ่ได้สิให้เอาให้ก็เลยกั้นไปกั้นมันอยู่หั่น แต่ว่าให้แต่ว่าอยากอายคนบ่แม่นให้
อืม
มันเป็นปีติ มันเป็นปัสสัทธิ
ปีติเป็นดีใจในใจ
มันเป็นใจมันจิตมันอิ่มของมันเองแล้วมันแสดงออกมาทางร่างกายแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นดูอยู่ที่เป็น
เนอก็ยังซั่นแหละ พวกผู้ชายก็ยังฮือกันโลดว่าอดดอกกู มันบ่อยู่มันบ่แม่นแนวว่าได้ตั้งใจมันเป็นของมันขึ้นมาเองนี่นะ
อดบ่ได้เนาะ
มันเป็นเอาเองเด้มันบ่แม่นของทางสิไปตั้งเอาเด้ บัดมันเป็นวูบเข้าแล้วอักอักเข้าโลดอะนะ15ค่ำเดือน7ได้7ชั่วโคตร คำว่าชั่วโคตรคือชาติ7 6 5 4 3 2 1ไล่ลงไปฮอดพุ่น แล้วเฮาบ่ได้แม่นว่าเฮาหาแต่เกิด เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วหลายพ่อหลายแม่ล่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นไปสวรรค์ชั้นฟ้าไปได้ก็ดีไปแต่พวกหนักๆนี่นะที่ขึ้นมา
อืม
และบุญต่างๆที่เฮาเคยทำไปไว้ได้หรือบ่ได้คือเฮาฝากของนั่น ออกจากคุกแล้วจังใดเข้าใจว่าล่ะ
อ๋อ
ที่เฮาเฮ็ดไว้ได้บ่มันก็บ่ทันได้ตอนนั้นน่ะนะ ถ้าเพิ่นพ้นมาพอในหลักการรับได้ที่เฮาตั้งเจตนาเอาไว้ มันก็ได้เป็นของมันเอง หรือบางที่เฮาตายไปแล้วเฮาก็ยังบ่รู้พวกนั้นจังขึ้นมาแล้วมารับของที่นี่ลูกกู นั่นแหละ บุญพ่อแม่นี่ยิ่งใหญ่ที่สุดเด้มันธรรมดาเด้ อนันตริยกรรมเด้เทียบเท่าทำลายบุญเจ้าเทียบเท่า ฆ่าพระอรหันต์พุ่นเด้ มันก็เลยมีอีหยังที่ว่าพิเศษ ในมื้อนั้นเอิ้นว่าวันจุติจิตของพระพุทธเจ้า 15 ค่ำเดือน 7 <coughs> ดวงตาของโลกได้เกิดขึ้นแล้วความมืดความมิดอวิชชาที่ได้เปิดขึ้นเกิดในมื้อนั้น สัตว์ทั้งหลายที่มาเปียเสียกาปัญญาอ่อนป่วย หรือที่เคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันก็สร้างในมื้อนั้นมื้อเพิ่นจุตินี่ ฮักกันเบิดคนป่วยก็หายเป็นปกติคนตาบอดก็ตาดีคนหูหนวกก็หูดี เป็นนิมิตหมายบอกว่านี่ดวงตาของโลกได้เกิดขึ้นแล้วเผ่าพันธุ์แห่งดวงพระอาทิตย์ได้เกิดขึ้นแล้วความหมายเพิ่นนั่นน่ะ มันแจ้งมันสว่าง ความมืดที่เคยปิดบังมานาน จะได้ถูกเปิดเผยออกเพราะว่าพระโพธิสัตว์มันจุติ แล้วมันเลยว่ามีมื้อเดียวเป็นวันสำคัญ เอิ้นว่าวันเปิดสามแดนโลกธาตุกันแม่น สัตว์ทั้งหลายสิถูกเปิดเผยเลยเอิ้นว่า สามแดนโลกธาตุนรก ก็สิพระพุทธเจ้าเฮาเมื่อตรัสรู้แล้วก็สิอธิบายว่าเหตุเกิดของสัตว์ที่ไปนรกอบายภูมิมันเปรตเป็นแบบนั้นแบบนั้น คนที่ไปสวรรค์เป็นแบบนี้คนที่ไปเป็นอสุรกายคนที่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นแบบนี้ไปสวรรค์แบบนี้คนที่เข้าสู่พระนิพพานเป็นแบบนี้ เอิ้นว่าดวงตาของโลกที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นของเกิดขึ้นได้ยาก อย่างแล้วเฮามาเห็นอยู่ตอนนี้เจ้าคิดว่าเจ้า แม่นบ่แม่นว่า ศาสนาเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิเห็นอยู่บ่ <laughs> ในศาสนานี่ ขนาดคนที่เกิดมาระหว่างท่ามกลางศาสนายังบ่เห็นไหม ยังบ่น้อมจิตเข้ามาเบิ่งเจ้าของเลยเนาะ ธรรมะเพิ่นสอนให้เบิ่งเจ้าของอยู่แล้ว เบิ่งเจ้าของด้วยธรรมะพระเจ้าเป็นเครื่องเทียบ บอก แล้วเพิ่นก็สิ บอกวิธีการที่ออกจาก ความเกิดให้เฮา ว่ามันสำคัญเด้ มื้อนึงมื้อสำคัญนั่นก็ให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกันในวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจังซี่นะเป็นมื้อนึงอันนั้นวันเกิดเด้บัดนี้นี่วันจุติเด้คนละวันกันเด้อ <laughs> ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานคนละวันกันแต่ว่าวันจุติก็อีกอย่างหนึ่ง เพิ่นบ่ได้อยู่ในท้องคือคนเฮาธรรมดาเพิ่นอยู่ในท้องแม่เพิ่น11 เดือน คนเฮามันอยู่เก้า ตั้งแต่แข้วเพิ่นยังมี40เล่มเนาะ ของเฮามันมีอยู่32จังซั่นนี่ความพิสดารความแปลกคนมีบุญเนาะ คือว่าสิมีบุญได้ก็เฮาโธ่สะสมมาเท่าใดเนาะอดทนอดกลั้นเด้ คือข่อยมาสร้างวัดนี่ เขาก็ไล่ขาไล่ที่ข่อยพอแห้งอยู่เด้ก็สิเป็นวัดใด
เอาบ่ค่ะ มาโดนแล้วไปค่ะมา
บ่แล้วหาก็2 ปีกว่านี่เด้ <laughs> ไล่พุ่นไล่ที่นั่นแหละก็เรียกความอดทน
อ๋อ
ความเพียรความอดทน
ไปอยู่หม้องใดเขาก็ไล่
เฮาบ่หวั่นไหว บ่หวั่นไหวเฮามั่นใจในหลักธรรม หลักความจริงหลักอริยสัจ
มาอยู่นี่เขาเจ้าก็ไล่อยู่บ่ค่ะ
มา บัดนี้มันสิไล่ได้แบบว่ามันเป็นของเฮา ถ้าไปอยู่วัดเขา เขาว่าวัดพ่อวัดแม่กู ถ้าเฮาอันใดเขาพาเฮาเฮ็ดนี่เฮาบ่เฮ็ดนำเขาสิ บ่พอใจเฮา จังว่า เลี้ยงผีแม่นบ่ เขามีศาลปู่ตาอยู่ในวัดเด้ ถึงเวลานั้นเวลานั้นเขาสิให้เฮาเป็นเจ้าพิธีพาเขาเฮ็ดแต่ว่าเขานั่นแหละเป็นผู้บงการ เขาบ่พาเฮ็ด บ่ดูร้ายเฮาจูดทิ้งนะ มันไปจังซั่น เขาก็เลยบ่พอใจเอิ้นว่าไล่ บ่ได้แม่นทำผิดคดีอิหยังทางนั้นแบบนั้นดอกแต่ว่ามันบ่ถูกใจเขา
ค่ะ
ถึงเวลาสงกรานต์อิหยัง
ไปเผาถูถิ่มคือหลวงปู่ศรีนั่นว่ะหลวงปู่ศรีไปเผาถิ่มก็ที่เพิ่น
จังซี่ ก็จังซั่น ก็ไปหาเขาถิ่ม
อืม
โอ้ยคือเว้าดูเถอะคืองมง่ายแต่ถ้ามันมีจริงมันก็มาฆ่าข่อยเท่านั้นเด้อก็จูดถิ่ม
อืม
แต่ว่ามันมีถ้ามันศักดิ์สิทธิ์
เขาเจ้า
แต่ก็ว่าไปจังซี่
อืม
เขาก็บ่พอใจ
มีอีหลีบ่คะนี่ค่ะ
บ่มีความคิดของคนตั้งขึ้นมาเอาเอง ผู้ใดตายแล้วก็ไปตามอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์จิตสุดท้ายที่เป็น
อืม
คือว่าก่อนที่จะตาย ที่เฮาไปนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เฮาไปสวรรค์ เนาะ ที่เฮาเข้าฌานตายก็เป็นพรหมโลกที่เฮาเดินไปถึงองค์ฌานที่เฮาเคยฝึกให้ได้ ไปพรหมโลก ไปนึกถึงความแค้นให้กับผู้นั้นผู้นี้ไปนรก มันบ่มีดอกที่ไปจิตจิตยังอยู่บังหันมันบ่มี คือพวกเจ้าพากัน
ยามนอนยามหยังสิมันมาคุกๆเป๊กๆมาย่างคุกๆคากๆแม่นหยังซั่น
โอ้แม่นดอกอันจังซั่นคนคิดเอาเอง ประกอบกันกับเสียงขี้เกียจขี้เกียจเวลามันกัดอัน
เทียมกับแก่ไปซั่น
มันกึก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 เด้ เวลามันขาบเงียงหางมันสิสะบัดบัดนั้นเวลากลางคืนมันเงียบมันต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 ัน
ตอนเถียงย่างคุกๆคากๆมันมีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิ
เฒ่าพี่หลอกมาอีกแล้วเฒ่าพันว่าซั่นยามมื้อเช้า
เฮ้ยมันมี
มันมีเจ้าภูมิเจ้าหยังมาบ่เฮ็ดคุกๆเป๊กคุกๆคาก
บ่ มีดอก
บ่มีหยังแม่นบ่
มีเหตุจำเป็นสำคัญหนึ่งเวลาจิตสงบลงแล้วเกิดเป็นบุญ เขามาจังซี่เขาก็มาแบบเงียบที่สุดมาขอรับส่วนบุญ ถ้าเฮาสิเปรียบแล้วคือเฮาเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นฮ่มเห็นไหม เขาสิมาแต่ทางอื่นทางไกลเดือดร้อนมาพวกสัมภเวสีรุกขเทวดาภูมิเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขารักษาเฮา เขามาเงียบๆเขาบ่เฮ็ดตุ้มๆตามๆดอก
แต่ว่ามีกี่หลอกก็หลอกหลายเด้เนาะ
ก็นั่นแล้วก็นั่นแล้วบัดมาแล่นก็คอยมันก็ดังเด้
อัน
มันก็
อยากเรียนถามหลวงพ่อเนี่ยลูกชายเพิ่นนั่งสมาธิมีเสียงมาเว้ากับเพิ่น
กักไปโลดเด้
แม่ผมย้านว่าซั่นแล้วบ่กล้านั่งสมาธิเลยซุมื้อนี่ เพิ่นได้ยินเสียง
มันแม่นอยู่บ่คุณ
อุปจารสมาธิเมื่อจิตสงบเข้าในขั้นสงบแล้วที่นี่จิตเฮาสิปรุงแต่งขึ้นมาเองเกิดเป็นเสียงมั่งเกิดเป็นภาพมั่ง แท้ที่จริงแล้วนั่นน่ะเรียกว่า จิตตสังขารสิปรุงแต่งซ้อนขึ้นมาเพื่อจะเป็นเครื่องทดสอบว่าเฮาสิถึงความสงบจริงบ่เป็นเครื่องทดสอบอารมณ์ เห็นบ่ล่ะ มันบ่เป็นหยังเด้แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้นี่ พระเจ้าสิมีความอบอุ่นใจหนึ่งว่าครูบาอาจารย์มันปกป้องผู้ใดสองเพิ่นก็ให้ความกระจ่างแจ้ง ในความเข้าใจ ตะกี้มันบ่เข้าใจเลยย้านไปเลยบัดนี้
ย้านว่าซั่นแม่
ผู้อัน
ย้านผมย้านพะนะ
ผู้บ่เคยเป็นบ่เคยเห็นคือกันไปบอกไปถามกันก็ย้านไปนำกันไปเลยก็มี เนาะแต่ผู้คนเคยผ่านมาเบิดแล้วเพิ่นบอกได้เบิดนั่นแหละอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้เพิ่นบอกไปเลย มันบ่ได้แม่นแค่ว่านั่งหลับตาได้ยินเด้ผู้เขาเจ้าเคยผ่านนั่นแต่เมื่อตาแท้ๆมันก็ยังเตลอเตลอมาโลด ก็ยังมีนะเขาเจ้าก็วางจิตเป็นกลางไว้ อันนั้น ระดับนั้น
แต่ว่าบ่มาเฮ็ดหยังให้เฮาดอกเนาะ
บ่เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> มันสิห่างเฮาอยู่ว่าหนึ่งพูน แม่น พวกเทวดาเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นน่ะก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ ห่างเฮาอยู่ว่าหนึ่งเลย คือว่ามันสิเป็นคือแก้วครอบเฮาไว้นี่ไว้ว่าหนึ่งนี่นะ อยู่ใกล้ๆพุ่นแต่ว่าเฮาสิคิดปรุงแต่งเอาเองต่างหากล่ะ ที่มันย้านน่ะเห็นบ่ เขามาเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เด้แต่ว่าเฮาปรุงแต่งเอาเองเฮาคิดถึงพุทธประวัติตอนพญามารมายิงธนูหอกดาบเราแหลมใส่พระพุทธเจ้าเนาะ เพิ่นก็เบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่คิดหยังเห็นบ่ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ มันเป็นคือจังหยังกั้นไว้จังเป็นคือแก้วใสกั้นไว้ หอกดาบเราแหลมธนูก็ตกลงตกลงตกลงกลายเป็นดอกไม้บูชาเพิ่นเบิดเพราะว่าเพิ่นถึงความสงบนั่นแหละอุปจาระเป็นจังซั่นแหละมันสิย้านแล้วก็มีเสียงกระซิบในหู อยู่ว่า เดี๋ยวก็เห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่เลยมันแค่จิตตสังขารที่มันปรุงขึ้นมาเอาเองเด้ แต่ว่าเฮาเลยคิดต่อไปอีกแต่ว่า นี่แหละคิดได้คิดมันซ้อนกัน
ผมย้านว่าซั่นแม่พะนะว่า
ย่านก็สรุปลงย่านตายนั่นแหละสิเป็นหยัง <laughs> ถ้ามีครูอาจารย์จังซี่มันก็สิ คลายความสงสัยตรงนี้อีก บัดนี้มันถ้ามันบ่คลายความสงสัยมันสิไปติดไว้เด้ มันสิยึดมั่นไว้เด้นั่งลงไปอีกเป็นอีกย่านอีกนะ จริงๆอย่าสนใจเข้าไปคิดแม้สิ่งที่เห็นที่ได้ยินที่ได้ฟังสุข คลายเอง เพิ่นก็ว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินเสียงตัวนะ แต่เพิ่นเอาหม่องใดเป็นอยู่ลม อยู่กับลมเลย มันก็หายไปเองก็เข้าบ่ไปคิดถึงมันถ้าอยู่กับลมแม่นบ่ มันก็ ว่างไปครับ ว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้ามีผู้เพิ่นแนะนำผู้เพิ่นผ่านประสบการณ์นั้นไปก่อนได้แล้วมันแนะนำถูก มันก็คลายตัวนั้นไปเรื่อยๆ
เพิ่นมาแต่ทำงานเพิ่นสิอาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิเข้าห้องพระเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเลยบอกให้แม่ฟังว่า มีเสียงที่แรกเพิ่นว่าเป็นตาย้านตาย้านแม่พะนะคุณแม่ก็เลยสอว่าเป็นจั่งใดรูปร่างเป็นจั่งใดได้ยินแต่เสียงซื่อๆดอกพะนะเพิ่นย้านแม่ย้านนำ <laughs>
แต่พวกเจ้าฟังเทศน์ข้อยดูๆนั่นพวกเจ้าสิฟังคำอธิบายข้อยดอก ทั้งเทศคือยังสะบัดอันถุงยางถุงปุ๋ยมันดังโคกๆแห้งๆมันสะบัดใส่หูเฮานี่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่หั่น มันก็เซยล่ะ มันก็เฮ็ดเอาไหมบัดนี้ที่จริงแล้วคือจิตสังขาร ตัวในปรุงอีกทีนึงเด้อ ตัวจิตในจิตตัวในมันปรุงอีกทีนึงจะเกิดแต่ความสงบที่เพิ่นเอิ้นว่าในระดับอุปจารสมาธิมันสิเห็นนั่นเห็นนี่
ก็ฟังซุมื้อล่ะค่ะ
เห็นว่าข้อยเว้าอยู่เห็นบ่ล่ะ ทั้งเทื่อก็
จ้ะ
อันตึ้งตึ้ง อยู่ข้างหูหม้องนี้เด้อเดี๋ยวนี้
ที่
หาเสียงบ่ได้หาเจ้าของเสียงบ่ได้
ที่คนนั่นมาตายอยู่กลางทางมาสิมา บวชนำหลวงพ่อนั่น กับผู้ขาก็ฟังอยู่ค่ะ
พวกกับเมียเขาเป็นผู้คนรถส้นตายอยู่แถว โคราช ผู้หนึ่งมันไปสวรรค์แต่ว่าผู้หนึ่ง มันไปเป็นเปรต ผู้เมียบ่ได้ศรัทธาผู้เมียมาซื่อๆแต่ว่าผู้ผัวอยากให้เมียมานำ ใจของผู้ผัวนี่มาหาเฮาแล้ว
ค่ะ
มันเป็นสังฆานุสติเด้ ตื่นตี 3ลุกขึ้นมาแล้วไปนั่งคุยกับมันเฉย เมียเดี๋ยวเมียก็ตาย
อันนี้ก็เพิ่นชวนดีกัน เพิ่นชวนผมด้วยกัน
<laughs> จังซั่นเลยนะ ต้องฟัง แล้วเฮาก็อาจสิ คิดพิจารณาตามเหตุผลว่ามันจริงหรือบ่จริงเพิ่นเว้าเห็นว่าล่ะ
ครับ
มันลงได้ไว้จริงเด้
พาข่อยไปในต่อข่อยศรัทธาเพิ่นว่าซั่นน่ะ
จังซั่นแหละ
ซื้อผ้าน้ำฝนไปถวายเพิ่นแหน่
เพิ่นว่าเพิ่นใส่อีหลีเพิ่นนุ่งอีหลีได้เฒ่าว่าซั่นดอกว่า
เพิ่นใส่ให้ก็ดีใจทั่วกันไปก็ไป
ใส่เป็นหยังเขาสิบ่ใส่พระหลายคักปาน พระเป็นเช้าหรอก
ยามมื้อเช้าไปบิณฑบาตผู้ขาก็เบิ่ง
ว่า พวกเฮา
เอาเงินเจ้าไว้บ่
แต่อันนั้นไปให้หลวงพ่อสองหลวงพ่อ
หลวงปู่แต่
คือบ่ไปซื้อเอาไว้
หัดนั่งใหม่ๆเห็นฮอดเลขสามตัวเลยครับ
คือ
นั่นแหละ
บอกถือความเนาะอ๋อ
ว่าอยู่นี่หลายองค์
มันตัวให้อัน กิเลสครอบงำมันตัวให้เสื่อม
ครับ
อยู่นี่จักองค์ก็ขนาดคือว่าหลาย
แต่ว่าหัน ช่วงนี้จะบ่เห็นละครับ
20
พุ่นท่านี่ก็บ่เครื่องกันอยู่นี่ถวายอีกไปซื้อเอาไม้ไปวัดพุ่น
เป็น20ไปแล้ว ก็สิบวชอยู่มื้ออื่น บ่แม่นมื้ออื่นไว้บ่ทันได้มื้อให้เขาซ้อมนาคให้เขาซ้อมทำฐานนาคใส่กัน
มาใส่ชุดขาวชุดหยังซะก่อนบ่ค่ะ
ใส่ไปแล้วละสอง
อ๋อ
นี่รออีกผู้หนึ่ง
อ๋อ
ถ้าคือเขาทองได้แล้วก็เอาเลยผู้นั้นก็ดีเลยนะ
อ๋อ
พอผู้ดีพวกสองคนนี้มันก็รออยู่เป็นเดือน
ทองขานนาคมันบ่ค่ะอ๋อ
ฐานนาค ให้มันคล่องเลยนะ
พวกที่บวชนี่บ่
พวกที่บวช
คันเมามาบวชบ่บวชให้แม่นบ่
อยู่ บ่เหลว
มันไปเลยก็ลืมเหมือนตัวนี้
มันบ่ได้บวชอันนั้นมันบ่ได้ตั้งใจมันบ่ได้
จักแล้วน้ำบั่นเทิงเมาเทิงเงิน
ผมว่าเอาแล้วก็ไล่หนี
นั่น <laughs>
บ่ได้รู้เรื่อง ตั้งแต่อันบวชมาซะเก่าน่ะก็ยังให้สึกมาให้จักไร
อืม
ให้สึกเด้ เวลากินน้ำมันจังได๋มึงย่างกินไปเลยบ่ ย่างกินไปแล้วนั่นเป็นเวลามันบ่ได้รู้จักเลย
อืม
กินน้ำต้องนั่งกินเหี่ยวก็ต้องนั่งเหี่ยวเห็นบ่ล่ะ
ครับ
อันใดผิดอันใดถูกเฮาไล่เบิ่งแล้วบ่ได้สึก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 ซะก่อนว่าบวชเอาใหม่
อ่า
บ่ได้เอาเด้บัดนี้ถามว่าตอนบวชน่ะมึงขานนาคได้บ่ บ่รู้จัก
อืม
บ่รู้จัก
หลวงพี่ผู้นี้เอามันสึกซะก่อนว่าดัดนิสัยมันใหม่เนาะแต่ว่ามีศรัทธาอยู่ มันหังอยู่ดอก
อืม
ดีก็ปล่อยออกไปหาเห็ดวิเละเทะทะตัวที่ข้างนอก
ครับ
ครับ
แม่นบ่ล่ะที่
อันผู้นั้นเพิ่นมาบวชบ่ค่ะผู้เพิ่นว่าขอกินโยเกิร์ตแหม
มันอยู่นี่
สิกินโยเกิร์ตได้บ่หลวงพ่อว่าแหม
นั่นแหละนั่นแหละบักอันมันชื่อว่าคำแพง มันเว้าดู <laughs> บวชเข้ามามึงเข้าใจว่ามึงศักดิ์สิทธิ์มึงเข้าใจว่ามึงขลังเลยแม่นบ่มึงเข้าใจว่ามึงคนที่เสื่อมคนที่เชื่อและศรัทธามึงเลยสิมึงบ่แม่นเด้อว่ามึงเฮ็ดให้เสื่อมเสียโดยตัวมึงเอง เสียไปกว้างๆพร้อมเสียวินัยเพิ่นว่า ก็อยู่นี่เป็นเดือนละ ถ้ารออีกคนนึงมานี่ ถ้าเพิ่นสวดได้แล้วซ้อมใส่กันได้แล้ว นัดอุปัชฌาย์
อืม
บวชในเมืองนะ
บวชในเมือง
ในเมือง <coughs> ก็มาอยู่นี่ ก็เป็น20ถ้าเป็นเขาเจ้าก็มันเบิ่งก็25 26 พุ่นล่ะ
ห้าเพิ่นรอ ห้าเพิ่นไปเฮ็ดงานห้าเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ค่ะ
ไปซั่น ฟังดูๆฟังแล้วมันก็สงบลงดอก เนาะ
ฟังซุมื้อค่ะ
ฟังแล้ว มันก็บ่ดิ้นรนปานใดดอกฟังแล้วบ่แม่นความเพิ่นเบิดว่าเด้ ทั้งยิ้มทั้งหัว
ตั้งแต่
ทั้งด่า
พ่อใหญ่หยังก็หลวงพ่อถามดู
อย่างนั่ง อย่างนั่งโดนอยู่หลวงพ่อห้าหลวงพ่อสิไปเฮ็ดเวียก
มีศีลหูหนวก
พ่อใหญ่ศิลป์พ่อใหญ่ศิลป์
มีศีลหูหนวก
จักหยังว่าพ่อใหญ่ศิลป์มันมา
เดี๋ยวมื้อใดบ่หมอพอมาได้สิเที่ยวมาดอกบัดนี้
มานั่นดอก
ได้ขี่รถเลาะก็ดีแล้วล่ะ
มักขี่รถ มือนึงต้องให้รถล้อหมุน
<laughs>